สวัสดีครับอยู่กับผมเกม Metal Cat แล้วก็อยู่กับคน
ง่วงนอนซิมูเลเตอร์
<laughs> อันนี้คือ part สองผมลืมบอกไปก็ไม่เป็นไร part ที่แล้ว
ถ่ายต่อเลย
part ที่แล้วเรามาจากอันนี้แล้วก็มาอันนี้ต่อ แล้วเราก็จะมาสู้อันนี้ต่อ คืออะไร
เราเจอคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหนึ่งเยละ
ใคร
ใครไม่รู้
นนท์นะ
เออ
ว่าเอ๊ะ
หรือไม่จริง
นอ่านภาษาอังกฤษออกเยอะ
เหรอ
แต่แต่
อ่านออกคำว่าอะไรอะ
cat cat
ไอ้บ้าเอ้ย
ฮะ ภาษาอะไรนะ
ภาษาศาสตร์
ภาษา ภาษาอะไรวะ
ภาษาศาสตร์ไม่ได้หมายถึงว่ามันภาษาโอ้ย วิชา
ฮะพี่นนท์ปู มันคือปู ครับ
ใช่แรป ไม่ติด
ใช่ รีบเสกบอลรี่เลย จังแรง ภูมิ
อ่ะ
ผมตีมันไม่เข้าแล้ว มันมีแมวน้ำกัน มันมีแมวน้ำกัน
แมวน้ำ
เดี๋ยวโดนฟ้าผ่าตูดไปหนึ่งที
มีถึงฟ้าผ่าแล้วกูก็ขึ้นฟ้า
โดนเทพเจ้าแมวลงโทษซะ ตูม
เราช่วยข้อหา
ขอข้อหาทำร้ายแมวเยอะเกินไป
มันเจ็บไป
ใช่ มันตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพูดไปเล่น ทำผมเข้าสองรอบแล้วนะ เฮ้ย เพิ่มเลือด ครบบอก แกจะเพิ่มเลือดฉันทำไมแกจะเพิ่มเลือดป้อมตัวเองเนี่ยนะ เปล่า เต็ม เอาตาแล้วไง ตีมา ตีมา มันมามันไม่อยาก
โคตรมาเลย
ลูกอีแล้ว พูด อ้าว ครับกระเด็นแล้ว ที่ด้วย โหดจัง เจ้าครับ นี่แกเวลเท่าไหร่เนี่ย นี่เรามาลุมเลยนะ ยังไม่ตายเลย เอาตายละ ลุม เราตายมันได้แล้ว บางสิ่งเรา กระดูก วัดีชาโร เราคือเอเลียน เอ โอ้โหยิงกันใหญ่ ตีกันโคตร เราจะไม่ยุ่งครับเราจะปล่อยให้มันตายไป ทันไหม อืมส่งไปทำอะไรก็ไม่รู้ ปั๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปุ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 ๊บแบบปั๊บปีปีปั๊บ เราจะมาอัพ ดับแคท for the night cat อ่ะ เท่าไหร่นะ
พอ ให้ทานแล้ว ได้อาหารให้เจล่าเพิ่มด้วย
ฮะ
อาหาร
อาหาร อาหารเนี่ยนะ
อืมได้อาหารให้เจล่าเพิ่มพร้อมกับตั๋วอีกยี่สิบใบ
อุ้ยได้ของดีนี่นา
แต่ก็ไม่พอกับการพานางไปเที่ยวอยู่ดิ
เพื่อนหนุ่มเพราะเพื่อนหนุ่มไปเที่ยวบ่อย
เฮ้ยแผนที่ใหม่เหรอ
อ่ะท่านผู้ชมผมยังไม่เคยเจอแครบแต่เมื่อกี้มันโคตรโหด
ท่านผู้ชมงงเออเออครับมันคืออะไร
ก็ตัวฟ้าเมื่อกี้เนี้ยแครบอ่ะ มันคือแครบ
ครับคือปูนะท่านผู้ชมไอคนอธิบายก็ไอคนพูดก็อธิบายไม่ได้
ใช่ ให้ให้ไปให้ไปคิดให้ใช้สมองน้อยนิดของผู้คนคิดเอง
อย่าไปว่าเขาสิเขาอาจจะฉลาดกว่าแกก็ได้นะเพื่อน
<laughs> เอ้างู โดน โดนอะไรนะ
เดี๋ยวก็เอาลูกาเตโร่พ่นฟัน
ยีราฟขวิดงูตาย
ยีราฟ ยีราฟกระทืบงูตายเนี่ยนะ
เนี่ย
สงสาร แล้วยีราฟจิ๋วด้วยนะประเด็น
ยีราฟ ตอนนี้ยีราฟเหมือนมวยไทยเลย
ถ้าตัด sound effect เสียงมวยไทยเข้าไปได้เลย
เนี่ย โอ้โห ลุ่ม หอยยัดทุกอย่าง
นะ
น้องกันหอยยัดทุกอย่าง
เออเกลียดเลย อ่า ทุ่มเทเด็กเปรต
จะพวกหอยยักษ์
มันคือเด็กเปรตนะ
หอยยักษ์ออกไป
หอยนะ
ออกไป บอกให้ออกไปไงไม่งั้นแกตาย อยากโดนอ่ะ
ไอ้เจ้าพวกหอย
บินเกือบหมด อืม
หอยนะ
โอ้ เออ แต่อยากเป็น
ยังไม่ได้
อะไร ใช่ไม่รู้ไม่ว่าสคริปต์เลย น้อยคลิป มันน้อยคลิปอ่ะ พูดจริงๆเถอะ
เหมาะสำหรับเด็ก
เด็กน้อยที่เลือดสาดอ่ะ ไม่ใส ไม่ใส ของของ ของเจ้ามันไม่มีอะไรใสๆตั้งแต่แรกนะเว้ย ทุกคนอย่าไปฟังนะ เรื่องน่ารักใสๆที่ไม่เป็นจริง เยอะ นี่คือลูกน้อง คอยเคลียร์ตัวเล็ก ใกล้แตก ไม่รู้ว่ามันจะส่งตัวนั้นไหม แต่แต่น่าจะป้อมแตกก่อน เยี่ยม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เพราะเอเจนซี่ผมมันมันใกล้หมดแล้วอ่ะ บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์ด้วยนะ